ดื่มน้ำน้อยระวังเส้นเลือดสมองแตก คนที่เคยเป็นโรคเส้นเลือดสมองแตกแล้วรอดมาได้เนี่ยมักจะมีปัญหาคล้ายๆกันคือดื่มน้ำน้อยเมื่อเทียบกับคนอื่น คราวนี้เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมกินน้ำน้อยถึงเพิ่มโอกาสเส้นเลือดสมองแตกได้ล่ะ ก่อนไปฟังเฉลยกันก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้หมอแบงค์หน่อยนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็มาดู3จุดเสี่ยงของเส้นเลือดสมองแตกกันว่ามีจุดไหนบ้าง จุดเสี่ยงแรกคือการที่ไขมันอุดตันเส้นเลือดสมองคือเมื่อไขมันเนี่ยไปจับที่เส้นเลือดสมองจนอุดตันเมื่อไหร่เนี่ยก็จะทำให้เส้นเลือดเสื่อมสภาพหมดสภาพขาดความยืดหยุ่นเหมือนกับยางพลาสติกที่กรอบเวลาเจอความร้อนจุดเสี่ยงที่2คือเลือดข้นเหนียว เลือดข้นเหนียวเนี่ยจะเกิดมากขึ้นเขาเรียกจะเกิดอาการมากขึ้นเมื่อเรากินน้ำน้อยก็จะทำให้น้ำเลือดเนี่ยเหลือน้อยจนข้นเหนียว คิดง่ายๆมันจะข้นเหนียวเหมือนน้ำเชื่อมเลยครับโดยเฉพาะคนที่กินน้ำน้อยแถมปัสสาวะเยอะกลุ่มนี้ยิ่งต้องระวัง ซึ่งเลือดที่ข้นเหนียวไปแล้วเนี่ยจะทำให้ไขมันจับที่เส้นเลือดสมองได้ง่ายก็ส่งผลให้เส้นเลือดสมองที่มีไขมันจับหนาเนี่ยก็จะแตกง่ายกว่าคนที่กินน้ำเยอะนั่นเอง ดังนั้นการกินน้ำเยอะๆจะลดความเสี่ยงตรงนี้ได้มากๆเลยนะครับถ้าถามว่าต้องกินปริมาณเท่าไหร่ล่ะ ให้มันมีสูตรคำนวณง่ายๆคือให้เอาน้ำหนักตัวเนี่ยคูณด้วย35นะครับตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเราน้ำหนัก60กิโลกรัมเนี่ยก็ให้เอา60เนี่ยคูณกับ35ก็จะได้ปริมาณน้ำที่ต้องกินอย่างน้อย 2,100 ซีซีต่อวันครับลองเอาสูตรนี้ไปคำนวณกันดูนะครับก็คือต้องรู้น้ำหนักตัวเองแล้วก็คูณด้วย35ก็จะได้ปริมาณน้ำที่ต้องกินอย่างน้อยต่อวัน จุดเสี่ยงที่3คือความดันสูงคือหลายคนเนี่ยเป็นโรคความดันสูงแต่คุมความดันได้ไม่ดีก็ทำให้เส้นเลือดสมองเนี่ยมีโอกาสแตกจากแรงกระแทกในเส้นเลือดของสมองที่สูงผิดปกตินานๆคิดง่ายๆก็เหมือนกับท่อน้ำประปาที่มันแตกนั่นแหละครับ ดังนั้นต้องหมั่นเช็คความดันเสมอกับต้องคุมความดันให้ดีถึงจะปลอดภัยจากเส้นเลือดสมองแตกครับ ทั้งหมด3ข้อเมื่อกี้ที่เรากล่าวมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าการดื่มน้ำน้อยเนี่ยเป็นหนึ่งในจุดเสี่ยงที่สำคัญของเส้นเลือดสมองแตกครับ ดังนั้นการดื่มน้ำเยอะๆก็ช่วยให้การไหลเวียนของเลือดเป็นปกติก็จะช่วยลดโอกาสเสี่ยงเป็นเส้นเลือดสมองแตกได้ครับ